สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับวันนี้ผมอยู่กับงานอัปเกรดโคมไฟนะครับในรถ Isuzu Dmax นะครับผม แต่วันนี้เนี่ยรถที่เข้ามาอัปเกรดเนี่ยไม่ได้มานะครับอันนี้คือรถนายแบบนะครับผมลูกค้า เบิกโคมใหม่แล้วก็ส่งโคมมาทำนะครับผม ก็คือเบิกโคมแท้ใหม่เลยแล้วก็ส่งโคมมาทำครับดูโคมใหม่ แล้วมันดูใสมันดูสะอาดตามากเลยครับดูโอ้โห อันนี้ผมทำการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับทำงานทำเสร็จแล้วนะครับผมก็ ถ่ายรีวิวให้ได้ชมกันนะครับว่าอัปเกรดเสร็จแล้วเป็นอย่างไรนะครับ นี่ นะครับติดตั้งได้อย่างสวยงามเลยโคมใหม่มันดูดีจริงๆเลยนะ <laughs> โคมใหม่มันดูสะอาดตามันดูใส ไม่ว่ารถนายแบบผมเนี่ยจะไม่ได้ล้างนะครับรถไม่ได้ล้างนะครับผมรถ ไม่ได้ล้างมานานแล้วนะครับรถนายแบบนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยพอใส่โคมใสลงไป เห็นไหมครับรถมันดูดีเลย นะครับไฟหน้าใสมันเป็นอะไรที่แบบมันดูดีจริงๆนะครับผมดู นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ โคมเป็นโคมใหม่ โคมเบิกใหม่เลยเบิกแท้ใหม่เลยนะครับผมก็ ไหนๆได้สัมผัสโคมใหม่แล้วนะผมก็เลยทำการขั้นแรกเลยก่อนผมจะอัปเกรดเนี่ย ผมเลยเอาหลอดเดิมใส่นะครับก็คือเอาหลอด ไฟหน้าเดิมใส่ หลอดไส้ครับใส่เข้าไปเอายกเข้าตัวรถแล้วก็ทำการ เก็บภาพนะครับเก็บวิดีโอเรื่องของแสงเดิมไว้นะครับก็เดี๋ยวเชิญชมกันละกันนะครับว่าแสงเดิมเป็นอย่างไรก่อนอัปเกรดนะครับแล้วก็ แสงใหม่พออัปเกรดลงไปแล้วเป็นอย่างไรนะครับก็ตามนั้นเลยละกันนะฮะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูเลนส์เดิมก่อนโปรเจคเตอร์เดิมของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ 2.5 ครับดูเลนส์ยังใสใหม่กริบนะครับผม เนี่ยเลนส์ใสใหม่กริบเลยนะครับ กริบเลยดูใสไม่ขุ่นเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นรถเป็นอีซูซุตัวนี้เนี่ย ส่วนมากถ้าใช้งานเป็นนานๆแล้วเลนส์มันจะขุ่นแล้วครับอันนี้ยังใสกริบๆเลยนะครับผม ส่วนจานฉายโปรเจคเตอร์ก็แน่นอนครับใหม่กริบเลยเพราะมันเป็นโคมเบิกใหม่นะครับดังนั้น ก็จะประมาณนั้นแหละครับแสงที่ให้ดูนะฮะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ งานที่อัปเกรดลงไปในวันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์จากแบรนด์คุณภาพสูงนะครับผมเป็นGTR G35 Max นะครับเป็นตัว Max นะครับเป็นตัวที่กำลังวัตต์สูงมากๆเลยกำลังวัตต์อยู่ที่65 วัตต์เลยนะครับเป็น Bi LED เป็นนวัตกรรมใหม่เลนส์จะใส นะครับผม เลนส์ใสเป็นเลนส์3นิ้วนะของเดิมติดรถมาเนี่ยเป็น 2.5 นะครับตัวนี้เป็น3นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ นอกจาก โปรเจคเตอร์ที่อัพลงไปแล้วลูกค้าเอาออปชั่นมอเตอร์ปรับระดับด้วยนะครับผม แล้วก็แนะนำด้วยว่าถ้าสำหรับคนที่จะอัปเกรดไฟหน้าผมแนะนำให้เอามอเตอร์ปรับระดับด้วยนะครับมันจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากในการใช้ไฟนะครับแล้วก็ มันใช้แล้วอุ่นใจนะครับดีมากๆเลยผมบอกไว้เลยนะอันนี้ก็เป็น อัปเกรดไปแล้วก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหม position ลูกแก้วอะไรดีมากสวยงามติดตั้งได้อย่างเนียนตานะครับเห็นไหมดูดีมาก นะครับ สวยงามนะฮะ ไปดูอีกข้างครับไปดูงานอีกข้าง อีกข้างก็เช่นกันครับโคมใสสะอาดดูสะอาดตามากครับแล้วก็เนี่ยดูครับ ลูกแก้ว ตรงรูหน้ากากนะครับผมสวยงามมากตำแหน่งลูกแก้วเนี่ยผมให้มันอยู่ในตำแหน่ง ของลูกแก้วเดิมให้มากที่สุดเลยนะครับลูกแก้วเดิมอยู่ลึกเท่าไหร่ผมก็ทำให้ได้ประมาณนั้นเลยนะครับเพราะผมอยากให้มัน ดูแล้วมันแบบ เหมือนของเดิมครับให้มากที่สุดนะครับคือถ้าไม่สังเกตจะดูไม่ออกเลยว่าเนี่ยทำลูกแก้วมาแล้วนะครับ โคมเบิกใหม่สักขนาดนี้โอ้ หอมจริงๆเลยนะครับคราวนี้มาดูแสงกันบ้าง มาดูแสงก่อนเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง นะครับ เดี๋ยวแฟลชไฟก่อนเนาะ1 2 3นะครับ1 2 3 4นะเอาใหม่สิ1 2 3 1 2 3 4นะครับเห็นไหมพอเป็น Bi LED แล้วเนี่ย การแฟลชไฟมันจะเร็วมากนะครับให้สังเกตดูดีๆว่า ตอนแฟลชไฟเนี่ย มันจะมาเร็วกว่าฮาโลเจนนะครับแล้วก็ดับเร็วกว่าเอาใหม่นะสังเกตดูนะ ไหมครับฮาโลเจนจะดับช้ากว่า แล้วก็ติดช้ากว่า ถ้าสังเกตเห็นนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ คราวนี้เนี่ย กับ Isuzu Dmax ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟสูงต่ำแยกกันนะครับ ดังนั้นเวลาเรายกไฟสูง มันจะได้ไฟสูงจากโปรเจคเตอร์ด้วย แล้วก็ได้ไฟสูงจากฮาโลเจนเดิมด้วยนะครับ รถคันนี้ก็จะมี ไฟหน้าเนี่ยที่เป็นไฟต่ำ2ไฟสูง4ดวงเลยนะครับ สบายๆ นะครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวลองเปิดไฟหน้าดูฟึบ ทำยังไงดี เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อนแล้วกัน โอ้โห คราวนี้อันนี้คือไฟต่ำของเขา ไฟต่ำก็จะเห็นว่าสว่างคมชัด อันนี้คือตอนกลางวันนะ <laughs> กลางวันก็ตอนนี้ประมาณ 11 โมงนะครับ 11 โมง 10 11 โมง 11 อะไรเงี้ยครับ นี่คือไฟต่ำ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะ ไฟต่ำมาละ เปิดปุ๊บติดปั๊บสว่างรวดเร็วทันใจ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูงนะครับ แน่นๆนะครับ คราวนี้เรามาดูมอเตอร์ปรับระดับกันบ้างนะฮะ เห็นไหมครับ มันค่อยๆปรับลงได้ทีละนิดทีละนิดเห็นไหมครับ มันทำให้ เลนส์ในการใช้ไฟหน้าเนี่ย สะดวกสบายมากขึ้นครับ เพราะสวิตช์มันมีความละเอียดสูงนะครับ เห็นไหมครับ ฟึบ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 เห็นไหมสามารถหรือเราจะปรับรวดเดียวก็ได้ครับเนี่ยรวดเดียวก็ได้นะครับ ยาวๆนะครับ ไฟสูงไฟต่ำโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูคัตออฟใกล้ๆครับกับแสงที่ได้จากโปรเจคเตอร์เลนส์ GTR G35 Max นะครับผมกับ ค่า K อยู่ที่ 5,800K นะครับแล้วก็ค่าวัตต์อยู่ที่ 65 วัตต์โคตรแรงบอกเลย มาดูเส้นคัตออฟของเขาเส้นคัตออฟของเขาจะเห็นว่าคมชัดเลยนะครับ blue cutoff สวย แล้วก็สังเกตตรงนี้นิดนึง มันจะมีแสงสีส้มๆปนมานั้นตัวนั้นมันคือ เป็นระบบเลเซอร์ของเขานะครับก็คือจะมีแสงที่เป็นสีขาวนะครับที่เป็นแสงหลักแล้วก็แสงของเลเซอร์ที่เป็นแสงเหลืองผสมกันอยู่ค่า K ก็จะตกอยู่ที่ 5,800K พอดีนะครับ เห็นไหมดู เส้นตัดคมๆสวยๆเลย นะครับสวยมาก คัตออฟสวยมากครับ คมชัดแล้วก็สว่างแล้วก็สวยงามนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวหันไปดูที่รถบ้างเนาะ ไปดูที่รถก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ย แสงไม่ฟุ้งไม่กระจายนะครับแล้วก็ที่สำคัญโคมเป็นโคมเบิกใหม่ดังนั้น ฝาโคมที่มันใสเนี่ยมันจะทำให้การหักเหแสงเนี่ย มีน้อยมากนะครับแต่ถ้าเป็นโคมที่แตกลายงาแล้วการหักเหแสงมันก็จะสูงนะครับดังนั้นก็จะมีผลต่อการ แยงตานะครับแต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่นะฮะอ่ะโอเคมาดูงานตรงนี้บ้าง นี่ครับพอโคมมันใสอะไรก็ดูดีเห็นไหมดูสะอาดตาดูสวยงามนะครับ เนี่ย ดูดีมาก ฟึบนี่เห็นไหมครับ สวยงามดูดีมากๆเลยนะครับผม โอ้โห สุดๆ บอกเลย กับไฟหน้า โคมไฟหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Dmax นะครับ หรือว่าจะเป็น Mu 7 นะครับ ใช้ร่วมกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งดูในรถบ้าง รถนายแบบผมนี่ อย่างสุดครับ เรื่องของฝุ่น <laughs> โอเค เรามานั่งในรถบ้างนะฮะอันนี้ฟิล์มหน้า 60% ติดมาใหม่ๆเลยนะ แล้วรถไม่ค่อยได้ใช้งานครับ มีแต่จอด เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนแล้วกัน เนี่ยยี่ห้อฟิล์มเขายังอยู่เนี่ย นะฮะเป็นฟิล์ม 60 นะ 60% เดี๋ยวเราลอง อันนี้คือกลางวัน นะครับ ดังนั้นถ้าเป็น เราถ่ายทำตอนกลางวันเนี่ย เวลาเปิดไฟหน้ามันก็ค่อนข้างจะ ยิ่งเป็นไฟหน้าเดิมครับ แทบจะมองไม่เห็นเลย <laughs> นะครับผม แต่อันนี้ก็คือพอเราเปิดไฟปุ๊บ เนี่ยไฟมันก็เข้มเลยเห็นไหมครับ ความเข้มมันแรงมาก คือโปรเจคเตอร์มีความแรงนะครับ มันก็เลยทำให้สู้แสงกลางวันได้ เห็นไหมพอมันสู้แสงกลางวันได้กลางคืนก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งผ่านฟิล์มอีกนะครับ ผ่านฟิล์ม 60% เดี๋ยวดูนอกรถบ้าง เนี่ยนอกรถ ในรถ นอกรถ อ้าว เดี๋ยวนะครับ รับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง โอเคมาต่อกันเลยครับรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง <laughs> นะครับผม คราวนี้เนี่ยพอผมมานั่งในรถแล้วเนาะก็มาดูกันเลยฟิล์ม 60 ปึ๊บเปิดปุ๊บสว่างติดปั๊บแล้วแสงมันเข้มมาก ดูไฟสูงก่อนเนาะเดี๋ยวแฟลชไฟก่อนเลยว่ะ 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5รัวๆ โอเคนะครับผมก็ คงจะไม่มีคำถามนะว่าโอ้จะแฟลชไฟไม่ทันจะไม่ทันจะไม่ <laughs> ผม <laughs> ตอนเป็นไบ Xenon ก็มีปัญหา <laughs> นะครับพอมันเป็นไบ LED น่าจะต้องหมดปัญหานี้ได้แล้วนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้ผมไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ ไม่ได้สตาร์ทรถอยู่เงียบๆนะครับมีแต่เสียงนกเสียงไก่นะครับผม พี่ครับเดี๋ยวโอ้ย พี่พัดลมมันเสียงดังไหมมันนั่นมันนี่โอ้โห พอหมดปัญหาเรื่องแฟลชไฟมันเรื่องพัดลมแล้วนะคะนี่ <laughs> อ่ะฟังเอาแล้วกัน ปิด เปิด เม้นตอบด้วยนะว่าได้ยินไหม นะครับอันนี้ไม่ได้สตาร์ทรถไม่ได้เปิดแอร์ <laughs> ไม่ได้อะไรนะครับ ช่วยเม้นด้วยแล้วกันว่าได้ยินเสียงอะไรบ้างนะครับตอนนี้ผมเปิดปิดไฟแล้วก็เงียบไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้คิดแบบนี้มากกว่านะเรื่องของพัดลมเนี่ย พัดลมมันจะดังจะเบาเนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะอีกอย่างหนึ่งนะครับ พัดลมมันอยู่ในโคมเลย แล้วโคมเนี่ยเราต้องปิดมิดชิดใช่ไหมครับถ้าเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับดังนั้นเสียงมันก็จะออกมา ได้น้อยมากๆถ้าใคร ไม่หูเทพจริงๆนะครับหรือไม่เอาคอไปเอียงอยู่ที่ไปเอาหูไป แนบฟังที่โคมไฟเนี่ยจะไม่ได้ยินเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราใช้รถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถ ไฮบริด นะครับหรือรถไฟฟ้าก็แล้วแต่ ทุกคันต้องเปิดแอร์นะครับดังนั้นเสียงพัดลม blower air เนี่ย ก็ต้องมาก่อน เสียงพัดลมที่อยู่ในโคมไฟอยู่แล้วนะครับ ผมเคยเจอนะ <laughs> ลูกค้าบางคนโอ้พี่รถผมเสียงเบามากครับ ผมกลัวว่าจะได้ยินเสียงพัดลมจากโปรเจคเตอร์โอ้โหต้องบอกว่าต้องหูเทพจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องหูเทพเนี่ย ผมเองก็เคยทำงานเกี่ยวกับการใช้หูเยอะๆมานะครับดังนั้น เรื่องการใช้ ear training เนี่ย ผมก็น่าจะเก่งพอสมควรอยู่นะครับผมยังไม่ได้ยินเลยครับ <laughs> เรื่อง ear training เนี่ยผมก็เก่งพอสมควรแต่ผมยังไม่ได้ยินเลยนะครับผมดังนั้นก็ เดี๋ยวต่อไป เวลาผมถ่ายวิดีโอผมก็จะให้ฟังเสียงพัดลมอย่างนี้ด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเป็นบรรทัดฐานไปเลยดีกว่านะครับว่า มันก็แค่เสียงพัดลมมันแค่เสียงลมเองดังนั้นเวลาเราขับรถไปไหนมาไหน1เราเปิดแอร์2เราเปิดเพลง3เสียงรอบข้าง4เสียงลมที่เวลาเราขับรถ นะครับ ดังนั้นมันกลบทุกเสียง <laughs> อย่าว่าแต่ อย่างรถเราเนี่ยโอเคเปิดแอร์ถึงเราไม่เปิดแอร์ก็ได้ครับ มันก็ต้องมีพัดลมที่ระบายความร้อนหม้อน้ำนะใช่ไหมฮะที่อยู่หน้ารถ มันก็ต้องมีเสียงลมฟู ดังนั้นกลบทุกเสียง นะครับกลบทุกเสียงแน่นอนดังนั้นเสียงพัดลมไอ้โปรเจคเตอร์เนี่ย ถ้าไม่ใช่คนที่หูเทพจริงๆนะครับ ก็คงจะไม่ได้ยิน <laughs> อันนี้พูดตามตรงนะครับ นะฮะโอเคกับอีกอย่างหนึ่งผมจริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่ง ไปดูพัดลมระบายความร้อนของพวกคอมพิวเตอร์มา อย่างการ์ดจอครับ มันควบคุมพัดลมได้ด้วยโปรแกรมใช่ไหมฮะ ใจจริงอะผมก็อยากให้โปรเจคเตอร์เนี่ย <laughs> ไอ้ควบคุมพัดลมแบบนั้นได้คือต่อเป็นบลูทูธอะไรก็ได้ครับผมจะสั่งเปิดให้แรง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 เลยนะครับผมก็ สมมติมีเบอร์1 ถึง 3ผมก็อยากจะเปิดสัก เบอร์2ครึ่งไปเลยอะไรเงี้ยให้มันเป่าแรงๆโปรเจคเตอร์มันจะได้ไม่ร้อนนะครับผม หรือว่าจะแบบมีชุดน้ำระบายความร้อนแบบนั้นเลยก็น่าจะดีนะผมว่า <laughs> นะครับผมอะไรแบบนั้นนะฮะ ดังนั้นก็ พัดลมเนี่ยดังดีกว่าไม่ดังนะครับ คือถ้ามันดังเนี่ยมันหมายความว่ามันแรง แล้วมันก็ดูดความร้อนเนี่ยออกจากตัวโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพัดลมมันเบาก็แสดงว่า เสียงมันเบาก็แสดงว่าลมที่ดูดเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับมันก็จะการระบายความร้อนก็จะน้อยกว่านะฮะอันนี้ผมคิดไว้เล่นๆนะครับมาโอเคกลับมาเรื่องนี้ต่ออย่านอกเรื่องเยอะเดี๋ยวเหนื่อย นะครับครับเนี่ยครับแสงที่ผ่านฟิล์ม 60% เดี๋ยวดูนอกรถอีกทีนึงนะ นี่ แล้วก็ในรถครับอันนี้คือระยะไกลพอสมควรนะถ้าเทียบแล้วก็ประมาณ 4-5 เมตรได้นะครับ ไม่ได้จอดจ่อๆใกล้ๆนะดังนั้นเรื่องของแสงก็น่าจะจินตนาการออกนะว่า พอถอยห่างแล้วเนี่ยมันก็ต้องบางลงนะครับเป็นเรื่องปกติ แต่นี่ดูไม่บางเลยเข้มๆ ไฟสูงก็แน่นๆนะครับไฟสูงฮาโลเจนก็ ยังพอมองเห็นอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมนี่ฮาโลเจนนี่ก็ฮาโลเจนนะครับแล้วก็ไฟสูงโปรเจคเตอร์ ผสมลงรวมกันเดี๋ยวลองปรับมอเตอร์บ้าง มอเตอร์ก็เสียงเงียบมากครับ เนี่ย อันนี้ยังพอได้ยินนะเสียงมอเตอร์ยังแบบต้องตั้งใจฟังหน่อยเอาลองดูเนาะ มีใครได้ยินเสียงไหมครับถ้าได้ยินเสียงก็เม้นบอกกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเพลงออกให้นะครับอีกรอบนึงแล้วกัน ใครได้ยินเสียงมอเตอร์ก็เม้นบอกด้วยละกันนะครับผม <laughs> อันนี้ผมไม่ได้เปิดกระจกนะข้างเนี้ยไม่ได้เปิดกระจกด้วยนะครับ นะครับช่วยด้วยนะครับช่วยเม้นหน่อย อันนี้ได้ยินจริงๆมันจะได้ยินเบาๆครับ เบาๆนะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์บางรุ่นก็แปลกๆนะเสียงดังๆแล้วผมไปเจอมอเตอร์ของใหม่แท้ศูนย์ด้วยเสียงดังก็มีนะครับดังนั้นอย่าไปคิดอะไรมากครับกับเรื่องเสียงนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ นะฮะโอเคมาคราวนี้เราก็ดูในรถเรียบร้อยแล้วผ่านฟิล์มเนาะออกไปดูนอกรถกันต่อเลย มาคราวนี้ก็พอมาดูนอกรถก็แน่นอนครับความเข้มความแรงความชัด สุดยอด นะครับผมเดี๋ยว ช่วงค่ำแล้วกันผมจะนำรถคันนี้ไปเอาโคมไฟชุดนี้ไปตั้งไฟ นะครับเพราะว่าตอนนี้มันระยะมันใกล้เกินไป การตั้งไฟมันก็ต้องอยากต้องไกลกว่านี้ถ้าอยากได้แม่นๆเป๊ะๆนะครับ อยากได้แสงที่มันแบบ พุ่งตรงได้ระดับที่ดีนะครับผมก็ต้องไปตั้งไฟตอนกลางคืน นะครับถ้าพอตั้งแค่นี้ไม่พอ ผมไปเห็น <laughs> ในตำราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พิมพ์กันอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะว่าถอยรถ5 เมตรแล้วตั้งไฟได้เลยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไฟหน้าเดิมน่าจะได้นะ แต่ว่ากับโปรเจคเตอร์เลนส์กลุ่มเนี้ย กลุ่มที่แรงๆแบบนี้ไม่พอครับ ต้องไกลกว่านั้นนะครับผม มาโอเค เดี๋ยววิดีโอหน้าแล้วกันเรามาดูว่า โคมไฟหน้า Dmax นะครับผมที่เบิกใหม่ แท้เนี่ย แล้วติดตั้งโปรเจคเตอร์เลนส์ GTR G35 Max ลงไปนะครับผม แล้วก็มอเตอร์ปรับระดับนะครับ เมื่อนำรถไปตั้งไฟแล้วแสงจะเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูแสงกลางคืนว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยว ถ้ามีเวลามากพอผมจะถ่ายรีวิว test drive ให้ได้ชมกันเช่นเคยนะครับ ก็อยากให้เห็นทุกมุมนะครับ อยากให้เห็นตลอด อยากให้เห็นทุกจังหวะนะครับในการ ปฏิบัติงานนะครับ แต่บางทีมันก็ไม่สะดวกครับ เพราะว่าผมก็ทำงานคนเดียวนะฮะ นะครับ แล้วก็ <laughs> งานโคมแต่ละ เขาเรียกอะไรงานโคมแต่ละคู่แต่ละชุดเนี่ย ผมก็ค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดพอสมควรนะครับ ต้องเก็บรายละเอียดให้สวยงามแบบนี้นะฮะเห็นไหม พอมันสวยงามมันก็ดูดีมันก็สะอาดตานะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ตอนนี้กี่โมงละ 11:30แล้วนะครับ วันนี้ผมก็แอบตื่นเช้านิดนึงนะครับ ตื่นมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้ตื่นมาทำไมก็ไม่รู้ปกติไม่ตื่นเช้านะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปพักแล้วนะครับ เดี๋ยว คืนนี้เจอกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะได้ดูกันแน่นอนครับว่าแสง GTR G35 Max เป็นอย่างไรนะครับผมกับโคมเบิกใหม่ใสๆคลิปๆอย่างนี้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวแถมนี่ก่อน แถมกัน อ่ะ อันนี้คือ ผมเปิดไฟละ อันนี้ผมยืนห่างสักเท่านี้แล้วกันประมาณ เมตรหนึ่งแล้วกันนะ ผมจะเงียบนะ3 4ได้ยินไหมครับ <laughs> ถ้าได้ยินเมนบอกกันด้วยนะครับผมแต่อันนี้พูดตามตรงก็คือได้ยินครับ ได้ยินแต่เสียงเบาๆเบามากนะครับ เบามากๆเลยนะครับผมก็ ถ้าได้ยินก็ช่วยกันเม้นมาด้วยนะครับผม ช่วยกันเม้นมาหน่อยแล้วก็เม้นบอกได้นะว่าจังหวะไหนครับจังหวะที่นั่งในรถจังหวะวินาทีที่เท่าไหร่ของวิดีโอนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตไปพักแล้วนะครับ <laughs> แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ